ชะอมขยายพันธุ์ได้ง่ายๆและที่สิ่งที่สำคัญที่แนะนำให้ปลูกชะอมให้ทานเองเพราะว่าชะอมอ่ะเป็นผักที่ทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับสิ่งที่สำคัญคือถ้าเราปลูกไว้ทานเองจะมีความปลอดภัยสูงมากครับ ชะอมนะครับเราสามารถที่จะปลูกไว้ในกระถางเล็กๆแบบนี้ได้นะครับหรือเราจะปลูกในเข่งเบอร์หกหรือเบอร์เจ็ดเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการปลูกชะอมแบบง่ายๆนะจากกิ่งที่เราได้มาเป็นกิ่งชะอมทั่วไปเลยนะครับให้สังเกตเขาจะสีขาวนวล นะครับ นี่ นะฮะแล้ว อันนี้ผมตัดเพื่อบังคับยอดเขาแล้วนะครับหลังจากที่เราได้กิ่งชะอมมานะครับเราเตรียมดินคือเป็นดินทรายดินปนทรายอะลักษณะแบบนี้นะครับเป็นดินทรายนะครับกิ่งชะอมนะครับเรานำมาเสร็จเราตัด ได้ความยาวประมาณสักคืบกว่าๆ แต่ว่าเวลาตัดเนี่ยเราตัดให้เป็น เฉียงเฉียง เสร็จเรียบร้อยนะนำลงไปปักให้ลึกประมาณนี้นะครับประมาณสามนิ้วนะแล้วผมจะตัดเหนือข้อตาตรงนี้นะครับเพื่อต้องการให้แตกรากแล้วจะปักให้ลึกๆนะชะอมเนี่ยเวลาปักชำต้องลึกนะครับไม่ลึกไม่ได้เขาจะไม่ออกราก แล้วก็บีบให้แน่นเลย อันนี้คือหนึ่งต้นตอนนี้เราชำแต่ถ้าเราชำเนี่ย แนะนำให้หลายๆกิ่งไปเลยใน กระถางเดียวนะครับ นี่ ผมจะปักประมาณสามกิ่งนะครับ นะครับผมจะตัดเฉลียงอันนี้สังเกตเนี่ยตรงตุ่มเนี่ยจะมี ขึ้นแล้วนะแต่เดี๋ยวผมจะปักลงไปขนาดนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้เขามีรากออกข้างล่าง ทีนี้นะครับพอเราปักแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ต้องควบแน่นนะครับที่สำคัญนะครับคือปักชำลงไปเฉยๆน้ำยาเร่งรากไม่ต้องแช่ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเคล็ดลับง่ายๆคือตัดปุ๊บ ปักทันทีนะครับอย่าทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้ปุ๊บเขาจะไม่ค่อยติดเขาลดน้ำอย่างเดียวแล้วเอาไปไว้ในเรือนเพาะชำแต่การลดน้ำให้ลดวันเว้นวันนะครับ แล้วเดี๋ยวประมาณยี่สิบวันเราจะเห็นยอดเนี่ยเขาจะแตกขึ้นมาใหม่เลยนะครับแสดงว่ารากเขาเริ่มเดินนะครับใช้ฟางมาปิดโคนเขาไว้เป็นการคุมความชื้นนะครับแล้วก็เก็บไว้ในเรือนเพาะชำได้เลยอย่าให้โดนแสงเยอะนะครับ สังเกตง่ายๆถ้าเกิดยอด เขาเจริญเติบโตแล้วเขาแตกขึ้นมาหมายถึงว่ารากข้างล่างเขาเริ่มเดินนะครับ นี่ถ้าเป็นท่อนใหญ่ๆแบบนี้นะ ลงไปอย่างนี้เลยครับลงให้ลึกๆเลยนะเดี๋ยวดิ แล้วหลังจากนั้นตรงนี้ช่วงนี้เขาจะรากเขาจะขึ้นช่วงนี้นะกลบไปเลยครับปิดแบบนี้เลยอย่างนี้ เห็นไหม เสร็จเรียบร้อยก็นำฟางมาปิดไว้คุมความชื้น อย่าลืมนะครับข้อสำคัญคือพอเราตัดปุ๊บเราต้องต้องปักทันทีนะครับสำหรับชะอมนะครับถ้าเกิดเราตัดแล้วเราทิ้งให้คืนนึงเนี่ยรากไม่เคยออกครับ